พี่ครับพี่ครับ พี่ครับพี่ครับ กระเป๋าพี่ครับ
ใช่ของฉันจริงๆด้วยค่ะ
ครูนุ้ยเนี่ย
นี่ค่ะถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่น้องเก็บกระเป๋าตังค์พี่ได้
ไม่เป็นไรครับ
รับไปเถอะนะคะ
ไม่ไม่เป็นไรจริงๆครับ
นี่ นายสตอง นักเรียนชั้นม หกทับห้านี่ แล้ว เธอมาทำอะไรที่นี่ ทำไมไม่ไปโรงเรียน นี่ นายติดรอวิชาครูอยู่นะ
เออคือผม
เออน้องครับ ผักนี่ขายยังไงคะ
เออกำละสิบบาทครับ
อืม งั้นพี่เอาสองถุงนี้นะ สแกนได้ไหม
เออคือว่าร้านผมไม่มีสแกนนะครับขอเป็นเงินสดแทนได้ไหมครับ
อืม อ่ะอ่ะก็ได้จ้ะ ยี่สิบบาทเนาะ
ครับผม
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
นี่นายสตรองนายจะคุยกับครูได้หรือยัง นายขาดเรียนมาแบบนี้นายเรียนไม่จบแน่เลย ครูอยากให้นายกลับไปเรียนนะอีกนิดเดียวก็จะจบแล้ว
เออคือผมก็อยากกลับไปเรียนอยู่นะครับ แต่ว่า แม่ผมป่วยแล้วก็ ไม่มีใครมาขายผักช่วยแม่ ผมต้องมาขายผักเพื่อเอาเงินไป ซื้อยาให้แม่ครับ พอผมขายผักหมดแล้วผมก็ต้องกลับไปเอาน้ำให้วัวที่บ้านด้วยครับ แล้วก็ต้องไปเอายาให้แม่กินด้วย
ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆก็น่าสงสารอยู่นะ เอ๊ะ หรือว่า นักเรียนคนนี้จะโกหกเราเอาเงินไปเล่นเกมกันแน่ งั้นลองใจดูหน่อยดีกว่าว่าจะกลับบ้านจริงๆหรือเปล่า งั้นผักพวกนี้ครูเหมาหมดเลยนะ เธอจะได้กลับบ้านไปดูแลแม่ไง
ได้ได้ครับครู นี่ครับครู
เท่าไหร่หรอ
ทั้งหมดสองร้อยบาทครับ
อ่ะค่าผักไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณครับ
ขายผักหมดแล้วก็รีบกลับไปดูแลแม่เถอะ
ได้ครับผมงั้นผมกลับก่อนนะครับ ค่ะ แม่ครับผมกลับมาแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้วัวกันนะครับ แม่ครับ วันนี้ผมขายผักหมดเร็วมีคุณครูใจดีมาเหมาผักผมด้วย
ดีบ่ลูก
ครับ นี่ไงครับเงิน ผมให้แม่เก็บไว้นะครับ งั้น แม่กินข้าวก่อนนะครับจะได้กินยา
ต้อง แม่ขอโทษเด้อลูกเด้อที่เป็นภาระให้ลูก เฮ็ดให้ลูกต้องลำบากเฮ็ดให้ลูกต้องขาดเรียนมาเฮ็ดงาน แถมยังต้องมาดูแลแม่อีก
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ที่ผมทำทุกอย่างก็เพราะรักแม่นะครับ แม่เองก็เหนื่อยเพราะผมมากพอแล้ว เรื่องเรียนแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าทุกอย่างมันดีขึ้นกว่านี้ผมจะกลับไปเรียนให้จบแน่นอน ผมจะเรียนให้มีความรู้เยอะๆหางานทำดีๆครอบครัวเราจะได้สบายขึ้นกว่านี้ ผมสัญญานะครับ
แม่ภูมิใจในตัวลูกเด้อ
ครับแม่ งั้น แม่กินนมกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวพอแม่กินเสร็จผมจะได้ไป รดน้ำผัก พรุ่งนี้จะได้เอาไปขายที่ตลาดเช้า
จ้า
พรุ่งนี้เธอไม่ต้องเอาผักไปขายที่ตลาดแล้วนะ
ครูนุ้ย
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณแม่
ครูมาได้ยังไงครับเนี่ย
ครูก็ตามเธอมานี่แหละ แล้วครูก็รู้ทั้งหมดแล้วนะว่าชีวิตเธอเป็นยังไง ต่อไปเธอก็ไม่ต้องผักไปขายที่ตลาดแล้ว
ทำไมล่ะครับ
พอดีว่าแม่ครูเปิดร้านอาหารในโรงเรียน แล้วครูก็เห็นว่าเธอขายผักอยู่ ก็เลยอยากจะสั่งผักพวกถั่วฝักยาว แตงกวา เธอก็ค่อยเอาไปส่งครูที่ร้านวันละยี่สิบกิโลนะ แบบนี้เธอจะได้กลับไปเรียนได้ตามปกติเธอจะได้เรียนทันเพื่อนๆด้วย ส่วนเรื่องบ้าน เรื่องแม่ เรื่องวัว ช่วงพักกลางวัน เธอก็ค่อยกลับมาดูแลแม่ มาให้น้ำวัว ตอนบ่ายก็กลับไปเรียน ครูอยากให้เธอตั้งใจเรียนนะ ครูเห็นว่าเธอเรียนเก่ง เป็นคนดี มีความรับผิดชอบ และยังกตัญญูต่อพ่อแม่ด้วย แบบนี้ก็ดีแล้วแหละ ครูสนับสนุนเด็กแบบเธอนะจำไว้นะสตอง คนที่กตัญญูต่อภายในบ้าน ยังไงก็ไม่มีวันตกต่ำ เทวดาท่านรัก เชื่อครูนะว่าสักวันเธอจะต้องได้ดีแน่นอน
ขอบคุณครูมากๆนะครับ ที่หาทางช่วยเหลือผมและแม่ ผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจเรียนและดูแลแม่ให้ดีที่สุดครับ
ขอบคุณคุณครูนะคะ ที่เอ็นดูสตองขอบคุณมากๆจ้า
ค่ะคุณแม่ ลูกของคุณแม่เป็นคนดีมากๆเลยนะคะ ครูดีใจกับคุณแม่ด้วยนะ